รอให้แล้วกัน bye bye มีพัสดุมาส่ง เพื่อนเอออ่ะเอ้าขนาดปานิดลงปาไหนก็ไม่ได้ช่วยอะไร บอกเลยว่ามีพัสดุ โอเคครับทุกคน วันนี้เราจะมาตะลุย ROV ใน rank Diamond กันอีกครั้งจนกว่าเราจะขึ้น Con นะฮะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่น ฮีโร่ในโหมด rank B นะครับ ของคุณไรเซอร์ ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ คลิปนี้ผมว่าจะไม่ตัดนะ แต่ถ้าเกิดมันยาวเกินผมก็จะตัด ไม่งั้นก็กอนะครับ ผมกลัวคลิปมันน่าเบื่อเกินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเป็น offlane เหมือนเดิมนะครับ ส่วน tier สำหรับ offlane rank B ก็จะประมาณนี้นะครับ รอดูว่าเราจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เหมือนแม็กเขาจะเล่นเป็นแทงค์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราแบนก่อนแล้วกัน เอาเป็นอาญานี่แหละ ผมว่ากวนประสาทมาก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เผื่อเขาจะเล่นอ่า off หรือว่าแทงค์นะครับ
เป็นฝ่ายเลือก
ผมก็เลยเผื่อผมจะเล่นป่าให้ก็ได้ ถ้าเขาอยากเล่นนะ แต่ดูเหมือนว่าเราจะต้องชนกับอเลนนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
ไม่น่ามีปัญหานะ แต่ว่าถ้าเกิดเจอคนเมนจริงๆก็เอาเรื่องนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ต่อกรยากเหมือนกัน มันเราจะได้พี่เบิ้มโตโร่มานะ
ข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอเค เหมือนเขาจะต้องการโมลาดนะครับ เราเจอกับคิวเลนกับไอโอ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
เอาตัวอะไรดีล่ะตอนนี้เขาอยากจะเล่นบัตเหรอ อืม แรงบี แรงบี ถ้าชัยก็น่าสนใจ อืม งั้นนี่เลยทุกคน มันต้องตัวนี้เท่านั้น
ทีมตรงข้าม
ไหนๆเราก็เจอคิวเลนแล้ว เราก็อย่าให้มันหายตัวครับ เอาแม็กมากดมัน รอดูเขาจะเอาซิปมาแก้หรือเปล่า โอเค ไม่เอาซิป เอาแอนเน็ต แต่ไม่แน่ใจว่าอันติเขากันเรา อันติเราได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะ ไม่เอาซิปก็โอเคแหละ ผมรำคาญซิปมากเลย
วินาที
โอเค เดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมเลยดีกว่านะครับ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
โอเคเปิดมาแม่ง เจอคอมสี่โอ้อย่างเท่เท่อยากมีบ้างจัง แต่เผอิญว่าเราไม่ได้เล่นเกมเขา
ปราบศัตรูให้สิ้น
อืม เขาเลือดน้อยกว่าเรา แต่เขาตีแรง แต่เขาดูดเลือด ไม่เป็นไรครับ เราลดการฟื้นฟูอยู่แล้ว น่าจะไม่มีปัญหานะฮะ
สวัสดีครับ
อ่ะอ่ะ อ้าวเพื่อน มาแล้วเหรอ มาไวจัดอยู่ไหน โอเค ออกไปซะ
ออกไป
มาทำไมอายบ้านนานแล้วนวลน้อง
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
โอเคคิริโตะคุง โอ้โอ้โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ป่าเราโดน เอา เอาสิ เอาสิ ยืนให้ซอยเลย นี่ มาซอยในป้อมเราบ้าเหรอ อ๋ออ๋อเอาโอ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 ดีนะไม่โดนพัตเตอร์ โดนพัตเตอร์ไปนี่ตายแน่ แข็งไปหนึ่งสเต็ป โอเค แต่เราไม่มีเลือดว่ะ เสียดายเราไม่มีเลือดครับ โอ้ ปิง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  อืม สักไม่ถึงว่ะ โอเค โอเคครับไอเลนโอ้
สวัสดีครับ
ไอเลนโอ้โอ้โอ้ตาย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 
ถอย
ตายตายใจเย็นเพื่อน ใจเย็น กลับก็ได้จ้า ดีนะเขาเอาเราไม่ตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฝากเล่นได้แป๊บนึง เดี๋ยวกำลังไป เราออกเป็นของเวทก่อนนะไหนๆเราก็ทำแรงแล้วเราออกเวทเลยนะครับ โอเค ไม่อยากหนีเล่นจริงนะน้ำหมดแล้วนะ โอเคเอากลับนะฮะ เดี๋ยวนะงั้นเราก็ไปเอาเวทนะตัวนึงไปด้วยนะโอ้
An ally has been defeated.
ทันแทนสวัสดีจ้า
Enemy has been defeated.
สวัส สวัสดี เอ้ย มึงก็ โอ้ ล็อก ล็อกแต่เราตัดเลือดครับ เขาไม่ได้เลือด ล่อให้แล้วกัน ล่อให้แล้วกัน บายบาย บายบาย
You have defeated an enemy.
นายจะมาดูดเลือดอะไรกับเราเพื่อน ลืมไปหรือเปล่าว่าเราตัดเลือด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคครับ เรามีอันติแล้ว อ่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เดี๋ยวเราล็อกไบโอแล้วกัน รอดูว่าป่าเขาจะทำให้ไบโอเลือดลดได้เยอะหรือเปล่า
skill ultimate พร้อมแล้ว ฝากดู buff ฟ้าให้ที
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่า โอเค ครึ่งหลอดแล้ว ไบโอ ฉันเลือกนาย
An ally has been defeated.
มีพัสดุมาส่งค
Hey, that's pretty good.
รับ โอ้ แจ็คพอตว่ะ สองตัวว่ะ
ไม่อยากจะ
ตัวที่สาม หรือเปล่า ตัวที่สาม หรือเปล่าตัวที่สาม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตัวที่สาม ตัวที่สาม อย่างนี้ Why are you running? skill สองหมดแล้ว หมดเลย หมดตัวที่สามว่ะ อืม เสียดาย Execute ก็ไม่มี อ้าว เอ้า แล้วทำไมมันไม่วาร์ปล่ะเนี่ย โห ปิง ปิงแดงจัดเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ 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 โอ้โอ้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาหรือยังเอ่ย
An ally has been defeated.
ไม่เคยเป็นนะ มันเป็นวะโอ้โอ้โอ้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยังไม่หายด้วย โอ้โห โอ้ เดี๋ยวเราต้องบอกเขาแล้วครับว่าเราปิง ปิงมากเลยตอนนี้ จะหายไหมล่ะเนี่ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
งั้นรออันติด้วยแล้วกัน น่าจะหายแล้วมั้ง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอเคครับ เรามีอันติแล้วเดี๋ยวเรารอดูข้างล่างก่อนแล้วกัน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เดี๋ยวเราไปเคลียร์ เคลียร์บนก่อน
An enemy has been defeated.
ดูเชิงข้างล่างไปก่อนครับ
โจมตี เอนิ
แอนเน็ต แอนเน็ต น่าจะต้องไปแล้วไหมล่ะ แอนเน็ตได้ไหมวะ
An enemy has been defeated.
โอเคครับ งั้นเรายังไม่ไป
เอช พี เหลือน้อยแล้ว
ตามคลิปไปก่อนครับ อ่า ไวโอ โอ โอเค ครึ่งหลอด แป๊บนึงนะ แป๊บนึง โอเค ไวโอ เราเลือกนาย
ได้เวลาฮีโร่
เราจะไปส่งพัสดุเดี๋ยวนี้นะเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
มีพัสดุมาส่งครับ
An enemy has been defeated.
เรียบ อ้าว โอเค ทำไมพี่โตโร่กูได้แล้วนั่น โอ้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 เอาแอนเน็ตแบบนี้ อ้าว มานานจังวะ เรียบร้อย เอ็ก เอ้า อ้าว กูกดตั้งนานแล้ว โอ้โห ปิงอีกแล้วครับ แดงอีกแล้ว
กำลังไป ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี เอาเลน
เดี๋ยวเรารับเวฟกลางแล้วกัน
ถอย
Your tower has been destroyed. An ally has been
ฝาก บนด้วยนะเพื่อน
skill ultimate
defeated. Shut down.
ยังไม่พร้อม
เฮลโดนชัตดาวน์ว่ะ โอเค เดี๋ยวเราเอาป้อมก่อนแล้วกันนะครับ ก็มาว่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยบนแล้วกัน
ยังไม่พร้อม
จะเอ จะเอ แล้วแม่งมันโดดจริง โอเค เราอย่าเพิ่งบวกครับ โอเค เมดเราเดินมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เคลียร์ก่อน ให้เขาไปเกี่ยวเมดก่อนครับ โอเค มาครับหน้าที่ลาด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่าเดี๋ยวขอกลับไปเอาเลือดก่อนนะ รอแป๊บหนึ่งนะเพื่อน อ้าว แล้วทำไมไม่กลับแล้วเนี่ย
Your tower has been destroyed.
รอแป๊บหนึ่ง เอาล่างก็น่าไป บนโอเค
An enemy has been defeated.
งั้น เดี๋ยวเราไปล่างแล้วกัน คิวเลนอยู่ไหนวะ โอเคครับมาแล้วไวโอ
ได้เวลาฮีโร่
กะว่าจะเอาคิวเลนนะเชียว หวัดดีจ้า มีพัสดุมาส่ง มาส่ง มาตายไหมวะเนี่ย น่าจะตาย โอเคครับ โอเค นึกว่าจะไม่ตาย เรียบร้อย อ่า ห้าสิบห้าวิป่ะ เดี๋ยวเราเอามังกรก่อนแล้วกัน ค่อยไปช่วย โอเค อ่า เหมือน โอเค นึกว่าหายไปแล้วเชียว เดี๋ยวเราป่วนป่าเขาก่อนครับ คิวเลน เอ้ย ไม่ใช่คิวเลน โซโล่มันเอาเรื่องจัด คิวเลนอยู่นั่น โอเค เดี๋ยวเราเอาฟ้าก่อน เพื่อนเอออ่ะ เอ้า ขนาดปานิดลงหัวแล้วมึงยังได้เนาะ ไม่หนี ไม่หนี มาสิ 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 บัฟฟ้าค่าจอง แต่ โอ้โอ ไวโอมา ถอยก่อนแล้วกัน สิบวิมีอันติเพื่อน เอาละครับ เรียบร้อย เจ้าไม่อาจต้านทานฝ่าเท้าทั้งสามคนได้ รอแป๊บนึงนะมุลาด อย่าเพิ่งตายนะเพื่อน มาแล้ว หวังว่าคิริโตะจะไม่เข้ามานะ เข้ามาแล้วมันก็มาจริง โอเค เราไม่น่า เราได้บัฟไหมวะ โอเค แต่เอาตรงนี้ก่อน เมื่อกี้ใครได้บัฟวะ ศัตรูได้บัฟ สวยเลย แต่เราได้สองคน อันไหนคุ้มกว่ากันวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะเน็ต
ถูกส่งออกไปแล้ว
อยู่ไกลเพื่อนนะเราอ่ะ ขอกลับไปเอาเลือดแป๊บ มา แอนเน็ตจ้าพี่มาแล้ว
ได้เวลาฮีโร่
มีพัสดุมาส่งครับทุกคน แอนเน็ตจ๋า แอนเน็ตจ๋ากดล้างเลยป่ะ อ๋อ โอเค ถ้าไวโอไม่มานะ เราได้บัฟ โอเค ทำไมมันกล้าเดินมาวะ อ๋อ คิว อ๋อ อยู่ทั้งคิวเลน อยู่ทั้งไวโอ เรียบร้อยไปนั่น คิวเลนไปบน ไวโอไปไหนวะ ไวโอหาย
Ultimate ยังไม่พร้อม
แอนเน็ตอยู่นั่น คิวเลนอยู่บน
รวมตัว
เอ้ย คิวเลนอยู่กลาง แล้วไวโอ โอเค เอ่อ
ออกมาแล้ว
เดี๋ยวเราเคลียร์ล่างไปแล้วกัน รออติครับ เอาว่ะ เหลือคิริโตะคุง นอกนั้นเพื่อนไปหวันหมดแล้ว
skill ultimate พร้อมแล้ว
ค่อยๆดันแล้วกัน
Your team has destroyed a tower.
แล้วโซโล่คือมันเอาเรื่องนะนั่นน่ะ อ๋อไปปุ๊บหน้าป้อมเขาแป๊บนึงเพื่อนกำลังไปตายไหมนั่นน่ะโซโล่เรียบร้อยช่วย mage ก่อน เออชิบหายแล้ว mage ก็กูกูช่วยไม่ได้งั้นเอาโอเค อืม มาช้าไปหน่อยโทษทีโทษที carry สองตัวเราก็ ยิงสู้เขาโอเค ตายนั่นน่ะตายนั่นน่ะ กดล้างเลย กดล้างทำไมวะ เรามาแล้วทุกคน คิวเลนอ้าว จะล็อกคิวเลนปะโถ กะว่าจะล็อกคิวเลนไม่ให้มันหายตัวซะหน่อย ต้องล็อกผิดตัวเฉย มุนอ่ามุนโอเคอย่างน้อยก็อยู่นอกวง ยิง carry carry ยืนให้ ไม่มีเลือด กลับก่อน เดี๋ยวเราไปบนก่อนนะครับเหมือนบนจะยังไม่แตกนะ มัวแต่ไปเลนคนอื่นเลนตัวเองยังไม่ดูแลเลยขอโทษ
Your team has destroyed a tower.
โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเอาเลือดก่อนนะครับมีอันตีแล้ว เราจะได้มาเสริมทัพเพื่อนนะครับ
Double kill.
แล้ว โอ้ตายเรียบร้อย ตาย เรียบร้อยหน้าสั่น เจอโตโร่ทุบเข้าไปมาครับคิวเลน รอบนี้ไม่พลาด นายหายตัวนายก็ไม่ได้ช่วยอะไร บอกเลยว่ามีพัสดุมาส่ง อ่าไปไหน ไปไหน ไปไหน คีปคีปไม่เข้าต้องออกแล้วครับ โอเคไม่คีปก็ไม่เข้าเนาะโอเคมีเพื่อนมารับ โอเคเลื่อนน้อยว่ะอยู่ขวาแล้วกัน ตีป้อมกูตีป้อมกูตีป้อมกูตีป้อมโอเค ไงล่ะ เจอฮีโร่แรงบีเข้าไป นายไม่คาดคิดเลยสิ แทงมืออาชีพเลยนะ กลัวมาเล่นออฟครับกูไม่ได้เอามาเล่นแทง โอเคไม่ได้เอ็มว่ะ ใครได้เอ็มวะโตโร่เปล่า
จักรวาล
อ่าฮะเทลได้ เอ่อน่าจะ damage เยอะมั้ง หรือเปล่า สิบเอ็ดโอ้โหห่างกันศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งบ้าบอ อ๋อ damage เยอะกว่าเพื่อนก็ธรรมดาแหละครับ เขาเป็น carry นะฮะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันบ้างหรือเปล่า คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปขอโทษแล้วกันนะครับ ที่ว่าหายไปนานพอดียุ่งจริงๆ ก็จะพยายามทำให้ออกไวที่สุดแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า